สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าอ่าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่ห้าเนาะวันที่ห้าเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับวันอาทิตย์เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลของวันที่สี่จ้าอ่าสำหรับวันที่สี่ ตามที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้าว่าฮานอยของมื้อนี้นี่ติดเบิ้ลเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าถ้าบ่มักเบิ้ลน้อย วี ไอ พี นี่แอดจอยรูดเบิ้ลไว้ให้เพื่อสายเจาะสิได้มีตัวเลือกเนาะจ้าแต่ถ้า วี ไอ พี ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักตัวเจาะเนาะจ้าก็ให้ดึงน้อยเฉพาะกิจลงมา วี ไอ พี ตามที่แอดจอยบอกไปเนาะอ่าถ้าบ่เข้าใจหมองใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับผลจะน้อยเฉพาะกิจ สอง หนึ่งรูดผลบนออกศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง หกจับคู่เข้ากันไปตรงตรง เฉพาะกิจบนจ้าหนึ่งหกตรงตรงเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมาจ้าล่างสองเจ็ดสองเจ็ดจับคู่เข้ากันไปตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหสำหรับน้อยเฉพาะกิจสุดปากเนาะจะเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวตรงตรงกันเลยทีเดียวเนาะจะเด่น สองรูดสองมาจ้าสำหรับน้อยพิเศษ น้อยพิเศษของเฮารูดไปเนาะจะสองเก้าสี่สองแปด ให้หนึ่งแปดสามให้หนึ่งแปดศูนย์แปดมาสองแปดเสียดไปแต้มเดียวเนาะ สำหรับน้อยปกติ แปดเจ็ดรูดผลบนออกเก้าสี่แปดสี่แปดจับคู่รุดไปเนาะจะเนาะพี่พี เอฟ ซี จะโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจะเด่นแปดรูดแปดมาสำหรับสายรูดของเฮาบน ปกติสี่แปด ได้เนาะจ้าแปดสี่สี่แปดจ้าล่างเจ็ดแปดเจ็ดแปดแอดจอยกระจับคู่รูดไปเนาะจะจับคู่แปดสามเจ็ดสามมาแปดสี่เจ็ดสี่เนาะจะเด่นเจ็ดรูดเจ็ดของเฮามาสำหรับน้อยปกติสายรูดของเฮาเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเด่นแปดรูดแปดเด่นเจ็ดรูดเจ็ด สี่แปดเจ็ดสี่จ้า สำหรับ วี ไอ พี สองหนึ่งรูด เด่น วี ไอ พี นี่คือตัวเดียวกันกับเฉพาะกิจเนาะจ้าพ้นบนรูดไปเนาะจ้าศูนย์เก้าศูนย์ล่างออกแปดสองแปดสองแอดจอยจับคู่เข้าไปที่สองแปด วี ไอ พี เนาะจ้า สำหรับปกติก็มีแปดสองอยู่เนาะอ่า V อ่า วี ไอ พี ล่างเนาะจ้าแปดสองสองแปดจ้าโอ้โหสุดปังเด่นสองรูสองของเฮามาเนาะจ้า อ่าสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่สี่มื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ายินดีกับคนที่ตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับวันที่สี่มื้อนี้ อ่าฮานอยของแอดจอยติดเบิ้ลแต่ว่ามื้อนี้เบิ้ลบ่มาเนาะเบิ้ลกะมาหลายวันติดแล้วเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้เบิ้ลบ่มากะแนวทางของเฮายังบ่หลุดเนาะจ้ามื้อนี้เบิ้ลบ่มาแนวทางยัง เข้าได้ต่อเนื่องเนาะจ้ากะยินดีกับคนติดตามจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ห้ากันเลยจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมอได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับฮานอยช่วงนี้ยังมาได้ต่อเนื่องยังเข้าได้ต่อเนื่องอยู่เนาะ อ่าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะน้อยเฉพาะกิจเด่นรูดอยู่ที่หก ห้าเด่นหกรูดหกมีหกสี่ หกสาม หกศูนย์ มื้อนี้ก็ลุ้นกันต่อเนาะจ้าหกเก้า หกแปด เด่นห้ารูดห้ามีห้าสาม ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ สำหรับน้อยพิเศษจ้ะน้อยพิเศษเด่นรูดอยู่ที่สี่สาม เด่นสี่รูดสี่มีสี่หก สี่แปด สี่เจ็ด ห้าน้อยถูกห้าน้อยกะตัวเจาะตัวจับคู่กะ คือกันเนาะเพราะว่าแอดจอยจับวนเนาะจ้าเด่นรูด ของแต่ละน้อยเนาะจ้า สี่เก้าสี่ห้า สี่ห้าห้าสี่นำมาเป็นผลของหน่วยเฉพาะกิจได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบเนาะสี่ห้าห้าสี่จ้าเพราะมื้อนี้ห้าน้อยออก สำหรับ เลขเด่นเลขรูดมื้อนี้อาจสิได้บ่ชนกันเนาะจ้าการจับคู่ก็อาจสิจับคู่ให้บ่เบิดเนาะจ้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามห้า สำหรับปกติเด่นรูดอยู่ที่ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าศูนย์สาม ศูนย์สี่นี่แอดจอยจับเด่นศูนย์รูดศูนย์กับปกติกับพิเศษมาใส่กันเนาะจ้า เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าสี่ เก้าสาม เก้าหก เก้าห้า เก้าเจ็ด สำหรับ วี ไอ พี จ้า วี ไอ พี อยู่ที่แปดเจ็ดรูด แปดมีแปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม แปด ศูนย์ เจ็ดมีเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เลขพี่น้องส่วนใหญ่แอดจอยก็บ่ค่อยได้จับให้เนาะเพราะว่ามื้อนี้คำ จับให้คู่ให้บ่เบิดเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้น วี ไอ พี จ้า เจ็ดห้าเจ็ดสามเด่นละสองคู่เนาะจ้าสำหรับตัวเน้นเนาะแอดจอยเน้นให้บ่หลายเนาะจ้าที่เหลือก็ถ้ามักถ้าชอบกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก สามเจ็ด สามแปด สี่เก้า สี่ห้า ห้าแปด ห้าสาม หกสี่ หกศูนย์นี่คือฮานอยของมื้อนี้เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอ่าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าก็ขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า